สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์ที่ผ่านมา ปรับตัวสูงขึ้น นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยหุ้น Amazon ปรับตัวขึ้น สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้น Apple ปรับตัวขึ้น สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัทรายงานผลประกอบการประจำไตรมาส สอง ที่แข็งแกร่ง ทั้งนี้บริษัทจดทะเบียนในสหรัฐส่วนใหญ่ที่มีการรายงานผลประกอบการออกมา โดยบริษัท สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รายงานผลประกอบการออกมาแล้ว ซึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีผลประกอบการสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ซึ่งสนับสนุนมุมมองเชิงบวกที่ว่า บริษัทจดทะเบียนในสหรัฐจะสามารถรับมือกับภาวะเงินเฟ้อที่ร้อนแรง การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดใหญ่ และการเติบโตที่ชะลอตัวลงได้ค่ะ สำหรับการรายงานตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลทั่วไป ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงาน หรือดัชนี พี ซี อี ในเดือนมิถุนายน ออกมาปรับตัวขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ทำสถิติเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปี ส่วนดัชนี พี ซี อี พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน และเป็นมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อ ที่เฟดให้ความสำคัญ ปรับตัวขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี และเพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคม และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ผลสำรวจจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนระบุว่า ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐในเดือนกรกฎาคม ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เพิ่มขึ้นจากเดือนมิถุนายนที่ระดับ ห้าสิบ และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ขณะที่ผู้บริโภคยังคงจับตาการเคลื่อนไหวของอัตราเงินเฟ้อเป็นสำคัญ ขณะที่คาดว่าตลาดแรงงานน่าจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ มีการรายงานตัวเลข จี ดี พี ประจำไตรมาส สอง ของยูโรโซนออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายไตรมาส สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้ปัจจัยหนุนจากการเติบโตของเศรษฐกิจสเปนและอิตาลี ที่ฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวและการเปิดเมือง หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายลง ขณะที่แนวโน้มของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง ยังมีความไม่แน่นอนสูงจากวิกฤตด้านพลังงานและแนวโน้มเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกดดันต่อภาคการผลิตและการบริโภคในประเทศ ด้านตัวเลขเงินเฟ้อยูโรโซนในเดือนกรกฎาคม ออกมาปรับตัวขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยเพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงขึ้นจากระดับ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้า และสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากราคาอาหารและพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งถือเป็นปัจจัยที่กดดันทำให้ อี ซี บี อาจจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไป เพื่อควบคุมเงินเฟ้อค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวลง หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลดลงรายเดือนสูงที่สุดในรอบปี โดยในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ถูกกดดันจากการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการปราบปรามธุรกิจเทคโนโลยีของทางการจีน ด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนรายงานดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ หรือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต ในเดือนกรกฎาคม ออกมาปรับตัวลงสู่ระดับ สี่สิบเก้า จุด ลดลงจาก ห้าสิบจุดสอง ในเดือนก่อนหน้า และต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ ห้าสิบจุดสาม โดยตัวเลขที่อยู่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ บ่งชี้ถึงการหดตัว ซึ่งถูกกดดันจากความกังวล ต่อการกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้ง หลังเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า และแนวโน้มการชะลอตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ด้านดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการ ออกมาปรับตัวลงสู่ระดับ ห้าสิบสามจุดแปด จุด ลดลงจากระดับ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ในเดือนก่อน และต่ำกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดเก้า ด้านตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ สองสองห้า ปรับตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน นอกจากนี้ ค่าเงินเยนที่แข็งค่าขึ้น ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มธุรกิจส่งออก มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของกลุ่ม โอเปก พลัส ซึ่งรวมถึงซาอุดิอาระเบียและรัสเซียในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ ซึ่งคาดกันว่ากลุ่ม โอเปก พลัส จะไม่เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอย่างที่สหรัฐคาดหวังไว้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมา ใน สี่ กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด Principal เอ พี ดี ไอ สาม กองทุนเปิด Principal G Brand และ สี่ กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ